เอาล่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ที่นี่แหละปราสาท ทำไมทำหน้างั้นน่ะ ที่นี่นะเหรอ ฉันรู้จักดีเลย น่ารักจัง <laughs> ทำไมฉันถึงหลงรักเธอนะ น่ารักว่า ที่นี่ชื่อแน่ห้องโถงของปราสาท ถ่ายรูปหน่อยดีกว่า นั่นมันใช่หรือเปล่านะ ฉันเหรอ บ้าน่ะ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันน่ะ อ๋อ อ๋อ เธอเองเหรอ อ๋อ ฉันผิดมากใช่ไหมะ แต่ทุกคนเกลียดฉัน ฉันจัดการเอง ช่วยรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาหาฉันที่ห้องโถงทีนะ เข้าใจแล้ว รีบมาค่ะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับพี่สะใภ้นะ ไม่สิ ฉันรับทราบ
3, 2, 1, let's go!